คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิวัฒนาการตั๋วร่วมของประเทศ Singapore ครับว่าเขาทำยังไงเขาถึงสามารถมีตั๋วร่วมที่สามารถใช้ได้กับทั้งรถเมล์รถไฟฟ้า หรือกระทั่งร้านสะดวกซื้อหลาย ๆ แห่งในประเทศครับและไม่ต้องจ่ายค่าแรกเข้าด้วย มันเหมือนหรือต่างกับไทยยังไงบ้างครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อของคลิปพรบตั๋วร่วมคลิปที่แล้วที่ผมทำไว้นะครับ โดยที่ใครอยากจะดูให้มันเต็มอรรถรสเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปนั้นก่อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ดูมาเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปดูมาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูถึงประวัติวิวัฒนาการตั๋วร่วมนะครับ ผมว่าเราควรจะมาเข้าใจก่อนว่าพื้นฐานภาพรวมของขนส่งสาธารณะ Singapore เนี่ยมันเป็นยังไงครับ ขนส่งสาธารณะ Singapore เนี่ยมีแค่หน่วยงานเดียวเท่านั้นครับที่ควบคุมแล้วก็วางแผนแล้วก็สร้างทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถไฟฟ้าหรือกระทั่งทางด่วนก็ตามครับ ซึ่งหน่วยงานนั้นเนี่ยมีชื่อว่า Land Transport Authority ครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้กระทรวงคมนาคมอีกทีหนึ่งครับ โดยต่างจากไทยครับที่แค่รถไฟไฟฟ้าเนี่ยก็มีหลายหน่วยงานในการดูแลแล้วใช่ไหมครับ พอมีหน่วยงานเดียวในการดูแลเนี่ยมันสามารถทำให้ออกกฎหรือว่าออกข้อบังคับมาใช้งานได้ง่ายกว่าครับไม่จำเป็นต้องออกไปถึงพรบเหมือนที่ไทยทำในปัจจุบันนี้ครับ แล้วรถขนส่งสาธารณะใน Singapore เนี่ยมีการควบคุมดูแลสูงมากครับ สมมุตินะครับว่าผู้เดินรถเอกชนรถเมล์เนี่ยอยากจะขึ้นราคาตั๋วในสายที่ตัวเองมีสิทธิ์ในการเดินเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ ต้องส่งเรื่องไปที่ PublicTransport Council ก่อนนะครับ ให้ทางสภาขนส่งสาธารณะเนี่ยครับประเมินและก็พิจารณาว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ในการขึ้นราคาครั้งนี้ครับ โดยที่ตั๋วร่วมแรกของ Singapore เนี่ยต้องย้อนกลับไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วครับ โดยที่ครั้งนั้นเนี่ย Land Transport Authority นะครับได้มีการออกกฎให้มีการใช้บัตรหนึ่งใบครับที่สามารถใช้ได้กับทั้งรถเมล์แล้วก็รถไฟฟ้าครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการคิดถึงเรื่องค่าแรกเข้าที่มันต้องจ่ายซ้ำนะครับ เป็นแค่บัตรใบเดียวเท่านั้นที่ใช้ได้กับทั้งสองอย่างครับ โดยบัตรแบบแรกที่ออกมานะครับเป็นบัตรแบบแม่เหล็กครับ ซึ่งมันจะต้องเอาบัตรเนี่ยเสียบเข้าไปในเครื่องให้เครื่องมันดูดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มันจะปล่อยออกมาด้านหลังคล้ายๆจินตนาการถึงบัตรรถไฟฟ้าญี่ปุ่นนะครับที่มันต้องดูดเข้าไปในเครื่องแล้วค่อยออกมา หรือว่าบัตรแบบเวลาเสียบบัตรคือบัตร บี ที เอส อะตอนสุดท้ายที่มันต้องเสียบเข้าไปนะครับแล้วมันจะออกมาตอนสุดท้ายประมาณนั้นนะครับ ซึ่งในปี สองพันสองเนี่ยทางหน่วยงานกำกับดูแลนะครับก็ได้มีการสั่งเปลี่ยนไอ้บัตรนี้ให้เป็นแบบใหม่ครับ แบบที่มันไม่ต้องเสียบเข้าไปเป็นแบบแป๊บไม่ต้องแบบเสียบปุ๊บแล้วรอออกมาเสียบแค่แค่สแกนปั๊บแล้วก็ออกมาไปต่อได้เลยนะเพื่อเพิ่มความง่ายในการสะดวกสบายของคนใช้นะครับ โดยในปี สองพันแปด นะครับ หน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยก็ได้ออกบัตรระบบขนส่งสาธารณะใหม่มานะครับ ชื่อว่า EZlink Card ที่สามารถใช้จ่ายกับระบบกลางของรัฐบาล Singapore ได้นะครับ ชื่อว่า CEPAS ครับ จินตนาการว่ามันคือพร้อมเพย์ครับ ไอ้ CEPAS เนี่ยคือพร้อมเพย์แล้วบัตรใหม่ที่ Land Transport Authority ออกมาเนี่ยเป็นบัตรที่สามารถใช้กับพร้อมเพย์ได้ครับ ซึ่งพอมันใช้กับพร้อมเพย์ได้เนี่ยมันเปิดทางให้กับบัตร อันเนี้ยสามารถเอาไปใช้กับอย่างอื่นนอกจากระบบขนส่งสาธารณะได้ครับ พอมีการเปิดทางมาอย่างนี้ครับ ในปีต่อมาครับ ปี สองพันเก้า บัตร EZlink เนี่ยก็สามารถเริ่มใช้กับที่จอดรถบางแห่งได้ครับ แล้วก็สามารถเริ่มใช้กับ ร้านสะดวกซื้อบางแห่งได้เช่นเดียวกันครับ ลองจินตนาการว่าบัตรแรบบิทเนี่ย ไม่ใช่แค่ขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเดียว แต่ว่าสามารถใช้จ่ายอาคารจอดรถจรตามสถานีต่างๆได้ด้วยครับ เช่นคูคตหรือว่า อื่นๆครับผมที่มี โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้มีการพัฒนาบัตร EZlink แบบใหม่นะครับ ที่จำเป็นจะต้องยืนยันตัวตนในการใช้นะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยบัตรเนี่ยข้อมูลการใช้งานข้อมูลจำนวนเงินที่คงเหลือเนี่ยจะเก็บไว้ในบัตรใช่ไหมครับ แล้วก็เวลาไปซื้อเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องมีการ ยืนยันตัวตนอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าบัตรแบบใหม่อันเนี้ยเป็นบัตรที่จะต้อง ยืนยันตัวตนในการซื้อนะครับ แต่ว่าข้อดีเนี่ยคือมันสามารถเติมเงิน แล้วก็เช็คข้อมูลต่างๆผ่านระบบออนไลน์ได้ครับ พอบัตรเนี่ยจำเป็นจะต้องยืนยันตัวตนก่อนซื้อใช่ไหมครับ เขาก็สามารถทำบัตรออกมาให้กับเหมาะกับกลุ่มคนหลายคนได้มากขึ้นครับ มีการออกบัตรสำหรับผู้สูงอายุสำหรับนักศึกษาสำหรับคนทำงานเป็นรายเดือนบัตรรายเดือนอะไรอย่างนี้ครับ เพื่อให้มันรองรับกับกลุ่มลูกค้าที่มันมากขึ้นครับ เป็นอีกหนึ่งข้อดีของการที่มีระบบยืนยันตัวตนในบัตร EZlink ครับ แต่ว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของค่าแรกเข้าที่มันจ่ายซ้ำซ้อนเลยครับ แล้วค่าแรกเข้านี้เนี่ยมันเขาไปยกเลิกเก็บตอนไหนนะครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังในส่วนต่อไปครับ อย่างที่บอกไปครับว่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่เขามีการออกตั๋วร่วมใบแรกออกมาเนี่ยเขายังคิดค่าแรกเข้าซ้ำอยู่ใช่ไหมครับ ทำให้ในปี สองพันสิบ เนี่ย Land Transport Authority เนี่ยได้มีการออก กฎการคิดค่าโดยสารใหม่ครับ โดยคิดจากระยะทางอย่างเดียวครับ ซึ่งต่างจากของไทยที่เสนอไปในพรบล่าสุดนะครับ ที่จะคิดตามสายใช่ไหมครับ ของไทยเนี่ยจะคิดจากว่า เช่นสายสีแดงเปลี่ยนเป็นสายสีชมพู สายละยี่สิบ ก็สี่สิบนะครับ กลับกันครับของ Singapore เนี่ยจะคิดจากระยะทางครับ หมายความว่าอะไรครับ ถ้าคุณนั่งสายสีแดงเนี่ยสมมตินะครับ เต็มสายคุณก็จ่ายสมมติสิบกิโลก็จ่ายสิบกิโลครับ และถ้าไปนั่งของสายสีชมพูเนี่ยหนึ่งกิโลก็จ่ายแค่หนึ่งกิโลครับ ไม่ได้คิดเป็นสาย ทั้งสายเหมือนที่เสนอในของไทยครับ โดยที่การคิดราคาแบบนี้ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ โดยที่ข้อดีเนี่ยก็คือสามารถคิดจากกิโลเมตรที่ใช้งานจริงๆได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปคิดจากสายรถไฟฟ้าอะไรก็ตามนะครับ แต่ข้อเสียก็คือการที่นั่งไกลๆเนี่ยในสายเดียวก็อาจจะแพงกว่า แบบ ยี่สิบ บาทที่ของไทยเสนอไปในตอนแรกครับ ยังไม่จบครับ ในปี สองพันสิบแปด ครับ ได้มีการออกกฎเพิ่มขึ้นมาอีกครับ เรื่องของการเปลี่ยนสถานี แบบที่มันไม่ติดกันครับ โดยการเปลี่ยนแปลงในปี สองพันสิบแปด ครั้งนี้เนี่ย อนุญาตให้การเดินข้ามสถานีระยะใกล้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเสียค่าแรกเข้าซ้ำครับ เป็นการเปิดทางให้คนเนี่ยเดินเท้า มากขึ้น ขับขี่จักรยานมากขึ้น แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานแล้วก็การเดินทางเพิ่มขึ้นอีกครับ ถ้าเปรียบเทียบมันเป็นประเทศไทยนะครับ คือการเปลี่ยนจาก MRT พหลโยธินเนี่ยมา บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวเนี่ย เดินเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องเสียค่าแรกเข้าซ้ำอีกรอบนึงครับ ซึ่งกฎเก่าเนี่ยต้องเสียค่าแรกเข้าซ้ำครับ แต่ของไทยที่เป็นพรบยี่สิบบาทอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรกังวล ในเรื่องนี้ครับ เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากพูดถึงครับก็คือเรื่องของเงินสนับสนุนจากรัฐบาลครับโดยที่รัฐบาล Singapore เนี่ยมีการส่งเงิน กว่าปีละ ห้าหมื่น ล้านบาทครับเข้าไปในระบบขนส่งสาธารณะเพื่อให้ระบบเนี่ยมันยังอยู่ได้โดยไม่ต้องขึ้นราคาสูงจนเกินไปครับ โดยการส่งเงินเข้าไปครั้งนี้นะครับก็คล้ายๆกับที่รัฐบาลไทยจะตั้งกองทุนขึ้นมานะครับเพื่อที่จะสามารถทำให้รถไฟฟ้าเนี่ยสามารถวิ่งในราคา ยี่สิบบาทตลอดสายได้ครับ นั่นก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดที่ผมหามาได้ในคลิปนี้นะครับ จากสังเกตเห็นได้ว่ารัฐบาล Singapore เนี่ยเขา พัฒนาระบบขนส่งของเขามาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ตั๋วร่วมแบบแรกที่มันยังไม่มีอะไรเลยนะครับจนมีมาเป็นแบบแท็บอย่างเดียวเติมเงินออนไลน์ได้แบบยืนยันตัวตนไม่ต้องเสียค่าแรกเข้า คือเขาพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ประเทศไทยนะครับถ้าเราอยากทำตามเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปลองผิดลองถูกตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่เหมือนมีบัตรเขาเหมือนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเราสามารถทำตาม คล้ายๆที่เขามีอยู่ในปัจจุบันได้เลยนะครับ ก็เป็นความง่ายขึ้นนะครับที่ที่มีประเทศทำไปก่อนหน้าเราแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้เนี่ยผมหาข้อมูลมาผิดพลาดอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของนโยบายแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม จะมาอัปเดตเรื่องเศรษฐกิจขนส่งสาธารณะอะไรอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องนี้เนี่ยก็ติดตามกันไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ